ต้อง
สะดวกสแกนจ่ายเอง
สแกนได้สแกนได้ใช่ไหม โอ้สวยนะคุณเขาโอ้ โอ้ น่าอร่อยขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้โห500 ml นะ8 บาทเท่านั้นเองได้ลายอย่างนี้เลยนะโอ้ เขามีให้เติมผักเองด้วยตักให้หน่อยได้ปะ <laughs> อร่อยหอมมาก โอ้ยตรงนี้ถนน
แท็กซี่มา
เนี่ยรอสอ100 168นะอยู่ตรงนี้ อยู่ขวางหน้าบ้านนี่อะไรหมอดูเหรอ ดูน่ากินไปหมดเลย <laughs> ดูน่ากินไปหมดเลย
รถขายตั้งแต่เช้าเลยนะ
หรือเรากินร้านอย่างนี้ก็ได้ไหม
นะ ขายตั้งแต่เช้า
ซาลาเปาเสาชิงช้า อันนี้หรือเปล่า นี่แหละถึงแล้ว
แล้วแต่
ตอนเล็งไว้อยากกินข้าวแกง แล้วเป็นร้านติดแอร์เนาะแบบสวยๆเอามา
ไปเด็กก็ได้
เข้าไปนะรอสอ108
อ๋อเราก็บอกจะไม่ตอนแรกจะถามว่าอ้าวไหนบอกจะไปรศ168
นี่ไงก็บอกเมื่อกี้อยู่เมื่อกี้เข้าไปเลยก็ได้เนาะ ไป กินนี่แหละต้องรับ สวัสดีครับ ต้อง สแกนได้สแกนได้ใช่ไหม ขอบคุณนะครับขออนุญาตนะครับ โอ้สวยนะ แต่ต้องแต่กินในนี้แหละเย็นๆมีอยากกินอะไรก็กิน
ข้าวแกงข้าว
โอเคเดี๋ยวเราเดิน <laughs> ตั้งแต่ร้านแรกนะครับใหม่เป็นนายอ้วนนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ แล้วก็ร้านที่สองเป็นขาหมู นายพลนะครับขออนุญาตนะครับ ข้าวขาหมูไข่ ตีข้าวขาหมูไข่75 บาทเอง ข้าวขาหมูไข่ ร้านนี้
อืม
เห็นไหม กะเพราขาหมูก็มี
เข้ามาครับ
ขออนุญาตนะครับ อันนี้ร้านเดี๋ยวนะ ผมหาป้ายไม่เจอ เหมือนจะเป็นพวกข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ส้มตำนะครับ อ๋อโอเค ตรงนี้ขายน้ำ นะ ผมเล็งข้าวแกงไว้แหละเดี๋ยวนะขอดูหน่อย อันนี้มีข้าวแกงเดี๋ยวผมเดินมาดูนะ โอ้บรรยากาศชั้นล่าง มีชั้นสองด้วยนะตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วยนะเพื่อนๆผมเข้าไปล้างมือหน่อยละกัน เดี๋ยวนะทำไมออกไปข้างนอกอ่ะ อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างนอก ขอล้างมือหน่อยละกันนะครับ
ได้จ้า
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันนะ เดี๋ยวนะข้าวแกงที่ผมเล็งไว้อ่ะจะเป็นเหมือนข้าวแกงใต้อ่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่ร้านนี้หรือเปล่า แต่ขออนุญาตเดินขึ้นไปดูนะครับ เขาก็มีพื้นที่แบบไม่เยอะนะเพื่อนๆแต่ก็ซอยทำเป็นร้านได้หลายร้านนะเนี่ย มีที่นั่งอะไรเยอะแยะ อันนี้เป็นโรตีนะครับ ถูกก็ไม่แพง40 60น้ำอ่ะ เนี่ยเนี่ยร้านน่าจะร้านนี้นะ ก็น่าจะเล็งเป็นร้านนี้แหละ ข้าวมันไก่ กะลัดข้าวมันไก่ร้านนั้นมีอะไร
ร้านขนม
ขนมเหรอกำลังลงใช่ป่ะอืม อ๋อขออนุญาตนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นด้านหน้านะประตู อ๋อตรงนี้เป็นมุมไฮไลท์เลยนะครับ กินข้าวแกง <laughs> พอดีอยากกินข้าวใต้แต่กับข้าวก็ยังทำไม่เสร็จเยอะอะฮะเลย
ดูก่อนได้นะครับถามได้นะ
3 อย่าง 75 2 อย่าง 2 อย่าง 65
575
เดี๋ยวนะมีไข่ไหม ราดข้าวมีไข่ไหมฮะอ๋อมีไข่
ไข่พะโล้ไข่คือ
กับไข่ลูกเขย มีพะแนงก็น่ากินนะเนี่ย
เออพะแนงอะไรอ่ะดู
โหน่ากินหลายอย่างเลย เอาไข่ลูกเขยกับ มะระครับ อ๋อไข่เป็นลูกเหรอ อ๋องั้นไม่เอาดีกว่า <laughs> เอาแกงอะไร หอยอะไรสักอย่างครับ ผัดหอยครับแล้วก็ แล้วก็ เอาพะแนงหมูดีกว่าครับ โอเค เขามีให้เติมผักเองด้วยตักให้หน่อยได้ปะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาอันนั้นอันใบเดียวพอ เอาเป็นใบๆหน่อย แล้วก็แตงกวา สองชิ้น แตงกวาสักสองชิ้นมะเขือลูกหนึ่งก็ได้ครับเออ มะเขือลูกเดียวพอ มันมีน้ำพริกกะปิด้วย
อืม
โอ้โห เย็นกับกินจานละเป็นร้อยนะเนี่ยเอาน้ำพริกเอาใส่นี่ไหม ราดไปเลย
แล้วแต่
เอาราดไปเลยก็ได้ไม่ต้องเปลือง ราดตรงผัก เออโอเคโอ้โหสวยงามพอละขอบคุณครับ แต่แอร์ไม่ค่อยลงนะเอาตรงนี้ก็ได้นะ นี่เรานั่งกินตรงนี้เลยตรงข้างๆกับวิวนะครับ อันนี้น้ำเปล่าขวดละ8 บาทเองนะครับผมนึกว่าจะแพงขวดละ20นะ500 ml นะ8 บาทเท่านั้นเองได้ลายอย่างนี้เลยนะโอ้สวยดี ถือว่าโอเคนะเนี่ย อันนี้ของผม75นะแบบจัดเต็มมากเลย มันพอมันไม่เต็มหรอกพอมันใส่ผักปุ๊บมันดูเต็ม
มันมีเป็นเซตก็มี
ปลา
หรือเป็นแค่ตรง
เซตกับ
เซตโรตี
อ๋อ
หรือจะเอาน้ำเอาชาอย่างเดียว
อยากกินโรตีปะล่ะ
แต่จะกินแค่ชาชัก
โรตีมีอะไรบ้างอ๋อโรตีอยากกินโรตีธรรมดาโอ้ยไปจะแค่ อ๋อมันก็ลงไม่เยอะ โรตีกล้วยหอมเท่าไหร่ ตรงนี้วิวสวยสุดเลยผมว่า ขออนุญาตนะครับโอ้โห เขาชักไปแล้วอ๋อขอบคุณครับโอ้โห โอ้ยน่าอร่อยขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับ ว้า ว้า เนี่ยดีจัง อร่อยแน่เลย โอ้ เสร็จไปเลยเหรอ อันนี้เรากินเจ้า ปลาดังนะครับ โรตีชาชัก แกะไม่ออกผมเป็นฟองเลยนะเนี่ย
ใช่ไงพอชาชักอย่างนี้มันจะอร่อย
เนาะ ชักเสร็จเป็นฟองเลย ว้า ว้าขอบคุณครับ เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นกัน ได้กินสมใจ50 บาทเลย อืม อร่อยหอมมาก สองร้านละที่กินแล้วอร่อย ร้านอื่นต้องอร่อยแน่
ปาดัง
มาดังนะ
โรตีชาชัก
เดินขึ้นมาชั้น2นะครับร้านอยู่ชั้น2นะร้านนี้ ก็มีละร้านเดียวอะเนาะเป็นแบบชา อร่อยอ่ะ โอเคอิ่มเรียบร้อยนะครับทั้งอาหารและเครื่องดื่ม โอเคนะเป็นตัวเลือกที่ดีนะผมว่า โอ้สวย ไปเลยออกเลย โอเค เรียบร้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ